หรือว่าจะนั่งดูก่อนก็ได้นะคุณแม่ค่ะ น้ำมันไหลนะ
<laughs> นั่งดูอีกแล้ว
ต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณแม่
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์กันนำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับคลิปนี้ นำเชียร์มาเป็นเพื่อนครับผม
ค่ะ
ครับ
สิพาไปตามแนวทาง
ครับ
เลขอาจารย์ชมพู่เนาะ
ครับผมอาจารย์ชมพู่
ค่ะ เพิ่นส่งให้น้ำเชียแต่หมู่ว่านพุ่นค่ะ
ครับ
ก็เลยฝ่าวปล่อยค่ะท่านผู้ชม
ครับผม พี่น้องซีได้ท่านครับรอคอยอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
สงสัยอาจารย์บ่ว่าง
อาจารย์ นั่น
<laughs>
ครับ
บ่ได้ยินเสียง
เนี่ยครับพี่น้องเนาะงวดว่าหัน
ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เต็มเต็มเลยครับผม อาร์ตตัวเน้นพร้อมน้ำเชีย อาจารย์บอก อย่าเผลอเดี๋ยวน้ำหมากกระจายเพิ่นมาได้ครับผม
เอาเท่าที่จริงเลขหลักร้อยเพิ่นเข้าอยู่เด้087เนาะ
โอ้นี่เลย
เลขหลักร้อยเพิ่นเข้า3ตัวเพิ่นเด้
ครับ
ถ้าเอามาประกบ2คู่หนึ่งเท่า
แม่นอาจารย์ดึงแต่ศูนย์มา แล้วประกบกับเทิง8เทิง7กับเต็มที่แล้วครับพี่น้องเนาะ
เลขหลักร้อยต้องไปเบิ่งพอท่ออีกเนาะ
ครับ
อันนั้นแซมตลอดค่ะท่านผู้ชม4งวดแล้วเลขหลักร้อย ลองว่ามาเบิ่งใส่อาจารย์ผู้ว่างวดนี้สิชนกันบ่
ครับ
คือจังงวดว่าหันนี่พอท่อเพิ่นก็ให้6กับ8บานเพิ่นมาเพิ่ม0อีกเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเลขหลักร้อยจะเป็นคู่ นี่ก็ส้นอาจารย์ชมพู่ก็0กับ8เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าอาจารย์ผู้นี่ มี2คู่หนึ่งเด้เฒ่า
นี่แล้วนี่เต็มเต็มเลยนี่
วิ่นใส่หลักร้อยนี่แม่โอ้ยเต็มๆเลย
งวดก้อนนั้นนั่นก็เพิ่นให้วิ่งซี่ครับผม
ค่ะ
รู้สึกว่า เลขวิ่งหรือว่าหลักสิบเพิ่นสิ เดินดีเลยครับผม
25นี่ดังเด้มือว่าหันเนาะ
แม่น
พอชลบุรีว่า ให้โยนลงถิ่มในทะเล
ทีม <laughs> ก็
บ่มาอีหลี
แต่ว่าเพิ่นก็มายืนสองหลักสิบอยู่นำเชียเนาะ
แต่ว่า2 27บ่หัน7พันดับเนาะเฒ่า
ครับ
เอาอยู่เพราะว่าเลขออก61
6 บวก 1เป็น7ครับตามสูตรที่รู้จักกันดีแหละครับผม
แม่นค่ะ แต่ว่าเขาเลขวิ่งอาจารย์เนาะค่ะใส่ดูเฒ่ามาเบิ่งงวดนี้บาดนี้
ครับ นี่ครับผม
ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็อาจจะบ่ว่างก็เลยเฝ้าลงให้ FC เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาใส่ละ
นี่เป็นส่งมาให้
นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งมาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ อาจารย์ผู้ค่ะ
ครับเอามาเบิ่งตัวใหญ่กันเลยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ งวดนี้ครับผม2 มกราคม
ค่ะ
68ครับ ปีใหม่แล้วครับพี่น้องบัดนี้
<laughs>
อาจารย์ชมพู่บอก จะให้พี่น้อง FC ได้กินปีใหม่กันครับผม
อย่าลืมเด้อเบิ่งพศเนี่ย <laughs> 967
ครับ <laughs> วิ่งบนครับพี่น้องเนาะบ่ทิม 6ได้อครับผม
ค่ะ อืม
6กับ2ครับว่าหันเพิ่นใน6ตัวเดียว
ค่ะ
โค้งสุดท้ายก็จะเหลือตัวเดียวแล้วครับผมตอนนี้เป็นชุดเต็มไปก่อน วิ่งบน6กับ2หลักร้อยครับผม4 2 5 4 2 5ชนพอท่อว่าน้ำเจ้า4
อืม
2 5 ครับ
อืม ต้องรอพอกัน
แม่น2ตัวบน72 60 62และ67ครับผม
ค่ะ67มาอีกแล้วเหรอโอ้ย
ครับ67นี่ทิมบ่ได้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
ทิ้งทวนพศเนาะ
แม่น72 60เพิ่นบ่ทันได้เน้นเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
จัดเป็นชุดเต็มก่อนครับผมชุดเต็มก็บ่หลายนะน้ำเชื่อ
ค่ะ บ่หลาย
3ตัวบนเพิ่นดึง4มาเด้อครับผมตอนนี้เพิ่นดึง4มา
ค่ะ
กับยังกับบ่แน่นอนเด้อครับผมบ่หันเพิ่นดึง6ดึง0มา
ค่ะ
ครับอย่าถิ่ม2กับ5ครับพี่น้องเนาะ472 462 467 3คู่เท่านั้นครับ
อืม
บ่ถือว่าหลายได้อครับผมถึงจะชุดเต็ม วิ่งล่าง6ครับพี่น้องเนาะครับ6บน6ล่าง ตอนนี้เลขวิ่งล่างเพิ่นให้ตัวเดียวเลยครับผม6 แล้วก็2ตัวล่าง60
อืม
67 61และ63ครับ
หกดังที่เท่าเดี๋ยวนี้กับสอง
แม่น แต่ว่า มัก67นี่เนาะอาจจะทิ้ง
67พศ
นี่ครับผม
โอ้พอท่อก็สิหมดหลายกับน้ำเสียวังหันนี่ก็พอเนี่ย67
ส่วนตัว ครับ นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
ค่ะ เอา
ปล่อยต่องวดเลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งให้ค่ะ
ครับ
อัน FC ถามมาหลายเด้อค่ะ พ่อวังน้ำเขียวค่ะบ่แน่ อาจจะไปหาเพิ่นเด้อค่ะ
ครับ
บ่แน่อาจจะไปหาเพิ่นแต่ว่ากะบ่แน่นอนเด้อค่ะ เพราะอาจจะได้ยินคลิปนี้เนาะเอ้า
<laughs>
สิมาหาบ่
ครับ
อาจจะแบบว่า อันนี้
สิแวะไปหาอยู่สิถ้าเดินทางไปทั้งพุ่นเนาะ
ถ้าได้ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ถ้าได้ไปครับผม
อันว่าสิไปส่งลูกชายอยู่ค่ะ ปีใหม่จังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม หรือว่าอาจจะโทรเอาให้
ครับ
FC ก่อนก็ได้เบิ่งก่อน
ครับ
ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า FC เพิ่นก็ถามมาอยู่ในคลิปอยู่ในไลน์น้ำเชียอยู่ว่า ลูกชายไปไส ค่ะ
ไปฝึกงานเนาะ
ไปฝึกงานอยู่ชลบุรีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โรงเรียนส่งไปค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ไป ส่งลูกชายครับผมปีใหม่กะจิ
ค่ะ
ผ่านไปทางวังน้ำเขียวครับผมลงไปทางชลบุรีครับผม
ค่ะ ฝึกงาน1 ปีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณ FC ที่ยังคิดฮอดอันแกอยู่
<laughs>
ค่ะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะก็สิคิดฮอดนั่นล่ะถึงถามหาค่ะ
ครับ
เพิ่นถามว่าบ่มีลูกบ่เฮียนหลังนี่บ่มีเด็กน้อยบ่ล่าสุดดิเฒ่า
แม่นแม่นเห็นน้ำเชี่ยบ่อยฟังอยู่ครับ
<laughs> เพิ่นก็สิเข้ามาใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะบ่มีค่ะท่านผู้ชมมีตั้งแต่น้องหมาแพรรี่กับดุกดิกค่ะ ก็มีลูกชายผู้เดียวค่ะท่านผู้ชมก็
ครับ
ไปเรียนปวสโรงเรียนก็เลยส่งไปฝึกงาน1 ปีค่ะ
ครับ
คนก็ถามหาพอวังน้ำเขียววังน้ำเขียวนี่ น้ำเชี่ยกับกอมาเชี่ยกะสมัยก่อนที่อยู่กรุงเทพนั่นก็
ไปดูอยู่เนาะ
ปานหน้าพุ่นแล้วไป
<laughs> ครับ
สมัยก่อนไปเที่ยวดูเนาะค่ะอยู่พุ่นอยู่กรุงเทพมันมีหม่องไปหลายค่ะ
ครับ
อยุธยาสระบุรี ค่ะสังขะ
นครนายกเนาะ
สังขะนครนายก สามยอดเจดีย์พุ่นน่ะไปคือ FC เห็นล่ะค่ะ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางอาจารย์ชมพู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ชมพู่ ให้ต่องวดเลยครับผม
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ้งได้ครับผมเป็นชุดเต็มก่อนครับผมครับเป็นชุดเต็มก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับจังค่อยมาให้อาจารย์ ตัดโค้งสุดท้ายทีนึงครับผมพี่น้องที่
ค่ะ
อยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนครับผม
ค่ะ
ครับสามารถเอาเลขล่างหรือว่าเลขบนเพื่อได้รางวัลใหญ่ครับพี่น้องเนาะ
อย่าทิ่มพรฝันแม่นดิเฒ่า
ครับผม ที่ทีมพอฝันแม่นครับผม
ค่ะ ค่ะ อย่าทิ้งพ่อฝันแม่นอู้521
521เพิ่นว่าหลังจากเลขออก ภายใน3มื้อครับผมเพิ่นจะได้ต่องวดก็คือยัง 512ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ก้อนเลขออก3มื้อเพิ่นก็จะได้ชุดที่ได้0181แล้วน้ำเสีย
อืม อืม
สองช่วงนี่ล่ะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว
แต่ว่าท่านใดบ่เฒ่า521ของ
ท่านได้ครับผมถ้าว่าเป็นมื้อแลงอาจจะเป็นมื้ออื่นเนี่ยครับผมเพราะว่า3มื้อหลังเลขออก
สเต็ปนี่ ค่ะ ถือว่าแม่นอยู่เดะ
โอ้แม่นแม่น
อย่าตัดเลขเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมพลาดแล้วเพิ่นบอกให้ตัด แม่นบ่
ก็คือว่าเพิ่นสิให้เอาชุดล่าสุด ชุดแรกเพิ่นก็บ่อยากให้เอาปานใด
โอ้ย
เสียดายเนาะ
เต็มๆเลยคันตัดได้3คู่
<laughs> ครับ52 51แล้วก็21ครับ
เอาค่ะ อาจารย์ชมพู่ ก็ยังติด62อยู่เนาะเฒ่า
ครับ ติด62 72อยู่ครับผมเลขดังงวดว่าหัน
บ้านเลขที่น้ำเชี่ยอีกแล้ว6261นี่
ครับ ถ้าออก62หันก็เฮ่ครับอยู่ล่ะเนาะออก 63ก็ถือว่า
อืม
ได้อยู่คือกันครับผมถ้าพี่น้องซี่ตามอาจารย์ชมพู่ครับ
อืม อ๋อสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมปีใหม่แล้ว ให้ FC แฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียเดินทางมากะให้เพิ่นฮอดหม่องฮอดทีเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่เจ้าของค่ะ ลูกหมู่นั้นก็ให้ฮอดหม่องฮอดที่ค่ะ ทั้งไปและกลับขอให้เดินทางปลอดภัยให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
จังใดกะ ให้ปลอดภัยไว้ก่อน
แม่นครับผม
ค่ะ ไปช้าๆเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าฟ้าวค่ะอย่าฟ้าวค่ะ
ครับ
เข้าใจในช่วงเทศกาลอยู่
แม่น
เพราะว่าก็เคยเจอมาเนาะค่ะ อยากนอนก็นอนก่อนเด้อค่ะ พักจักงีบก่อนค่ะ ถ้าเมื่อยขาก็เบรกก่อนเด้อค่ะเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ เป็นห่วงเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นห่วงค่ะ จั่งใดก็ ไปเที่ยวหม้องใดก็ให้ สนุกสนาน แต่ว่าก็ ตอนขับก็
แม่นระมัดระวังครับผม
ค่ะ
ค่อยๆไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ